สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวแกงเอาะหอยค่ะ ว่าจะ ทำให้ดูแต่ทีแรก ผู้ใหญ่ประกาศ <laughs> ป้าบัวก็เลยไม่ได้ทำก็เลยเอาของใส่เลยนี่ มีผักชีลาวแล้วก็ผัก ใบชะพู นี่ป้าบัวอยากกินกวางตุ้งป้าบัวก็เก็บกวางตุ้งโยนใส่เมื่อกี้นี่ เอาะหอยเอาะหอยเอาะหอยใส่ข้าวเบือ นี่ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว มายกลงยกลง มาดูกันมาดูกัน รักก็จูบไม่รักก็จูบ เอาะหอยใส่ข้าวเบือ นี่ เอ้ย เออ ถูกแล้วถูกแล้ว เนี่ยค่ะ น้ำคุณอัวตัวเนี่ย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ใส่ใบชะพู ใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักชีลาว นี่ นี่ อยากกินก็ไม่ต้องไปงมแล้วเดี๋ยวนี้ มันมีคนงมมาขายอยู่ โลนึงก็พอกินแล้วค่ะนี่ นี่ เอาะหอยเอาะหอย ป้าบัวอยากกินผักก็เลยเก็บผักมาโยนใส่นี่ อาศัยกินผักด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ เอาะหอยเอาะหอยเอาะหอยใส่ข้าวเบือ น้ำข้นอัวตัวนี่ เขาบอกว่า กินเอาะหอยห้ามซดน้ำสมัยก่อนนี่ห้ามซดเลย บอกว่าตาจะขุ่น นี่ ก็มันน้ำน้อยเนาะเขาไม่ให้ซด สมัยนี้ไม่รู้อะไรซดหมด ซดหมดซดฮอตลาบ <coughs> สมัยนี้อะไรซดหมด <coughs> ช้อนคนละคัน นี่ค่ะ มารักก็จูบไม่รักก็จูบ วันนี้ป้าบัวนึ่งข้าวเหนียว เพราะว่า อยากกินอ่อหอย จ้าป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ